ตอนแรกแผนของ part นี้คือการที่ผมจะทำน้ำยา potion ที่ทำให้ผมสามารถวิ่งบนแมกมาได้ แต่ไม่รู้ไปไปมาๆทำไมผมถึงตกอยู่ในสถานการณ์แบบตอนนี้ผมนะ ค่อนข้างวิกฤตทีเดียวครับผม ตอนนี้ผมติดอยู่ในนี้ พร้อมกับจุด spawn ของ Blaze อืม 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 โอ้ยอุ้ยเวนอุ้ยอุ้ย อ๋อได้มาอีกอันหนึ่งแล้ว โอเค การจะทำน้ำยา potion ที่จะวิ่งบนแมกมาได้ก็จำเป็นต้องใช้ไอ้สิ่งของจากตัวนี้ผมนะ ซึ่งบังเอิญว่าผมมาเจอจุดเกิดของตัวนี้พอดี ผมก็เลยทำเป็นแผงไว้เพื่อกั้นทุกทาง ผมจะได้ฟาร์มมันได้ ถ้าตามที่ผมคำนวณไว้มันจะเกิดมาข้างหน้า แล้วผมก็จะไปฆ่ามันตอนที่มันเกิด รอบนี้ไม่เกิดเว้ย แต่ผมวางผิดไง เพราะตอนนั้นผมผมรีบ ผมรีบกั้นทางเอาไว้ ไปมารอบด้านนอกกำแพงที่ผมกั้นไว้เนี่ย มี Blaze เป็นยี่สิบสามสิบตัวแล้วตอนเนี้ย คือมันไม่เกิดในนี้ไง มันจะไปเกิดข้างนอก เนี่ยเห็นไหมเห็นไฟเห็นไฟที่พุ่งเข้ามาเรื่อยๆป่ะ ผมล้อมรอบท่ามกลาง Blaze นับร้อยตัวอยู่ข้างนอกนี้ มีแค่กำแพงกั้น เนี่ยไฟขนาดกำแพงกั้นมีไฟโผล่เข้ามาเลย ผมพลาด แต่ไม่เป็นไร คือมันตอนแรกผมว่าจะกั้นให้มันทุกทางปิดให้หมดกว้างๆ มันก็จะมีโอกาสออกแค่ในนี้ แล้วผมจะได้บวกกับ Blaze แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆ แต่ผมกั้นกำแพงผิดไง กลายเป็นว่ากั้นแคบเกินไปมันเลยไปเกิดข้างนอกแทน ทีนี้แม่งมีเป็นล้านตัวเลยข้างนอก ข้างในแทบไม่เกิด แต่ถามว่ามันเกิดไหมมันก็มีโอกาสเกิดนะ แต่ว่าน้อยมาก ผมก็จะเอาเท่าที่มีก็แล้วกัน ที่ผมบอกไปผมว่าจะทำน้ำยาให้วิ่งบนนักแม็กมาฮะ ไม่รู้ว่ากูต้องมาเสี่ยงตายตอนนี้ ข้างนอกนี่ Blaze เป็นล้าน ดูดูไฟผ่านหน้าเดี๋ยวอุ้ยโอมาได้ไง อืม บางทีมันก็จะเกิดเข้ามาข้างในผมนะ แล้วผมก็จะบวกกับ Blaze แล้วก็ฟาร์ม เนี่ย ผมก็ทำอย่างเงี้ยกลางฟาร์มได้ที่เลย ผมฟาร์มมาได้แปดอันแล้ว จริงใช้ไม่ได้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมฟาร์มมาได้เยอะอยู่อันเนี้ย ถือว่าดีอ่ะมา เกิดแล้ว อืม เกิดมาก็ฟัน สิ่งที่ผมต้องทำคือเนี่ย ผมก็ เออมาดีมา ไม่ทันแล้ว อืม ถ้าฟันไม่ทันก็ อืม กันก่อนแล้วค่อยฟัน ผมเลยขอเรียกนี้ว่าจุดฟาร์มแห่งความตายผมนะ กูเสียวตายมาก เอาเอาเบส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  ทำทางเอาไว้เพื่อให้มันหล่นลงมาตรงกลาง แล้วผมก็เข้าไปบวกมัน นี่คือวิธีการที่จะเจอบวกกับ Blaze แบบหนึ่งหนึ่งได้เรื่อยๆผม แน่นอนว่าต้องรอให้มันเกิด บางทีมันก็ไม่เกิดนะ ต้องวัดดวงไป เพราะผมทำแค่ไป ปกติการทำฟาร์มมันจะต้องกว้างกว่านี้ ให้มันมีที่เกิด บางทีมันไปเกิดข้างบนแทนไง เวลาแคบๆ มันก็ไปเกิดหลังกำแพงแทน แต่ผมไม่มีเวลาไง ตอนแรกผมว่าจะทำให้มันกว้างๆ ไม่มีเวลาเว้ย เพราะว่า Blaze มันก็มาจากรอบทิศทาง ผมต้องรีบกั้นกำแพง ไปมากั้นได้แค่นี้ <laughs> แต่ก็ยังดีที่มันยังเกิดอยู่บ้าง ผมก็เอาเท่าที่ได้อะผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ผมไม่ได้เป็น expert ไม่ได้ pro ขนาดจะทำจุดเกิดไหมเยี่ยมมา ตบ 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 อ้าว ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไมอุ๊ย เดี๋ยวไม่ทันแล้ว เอาโล่กันได้ ถ้ารู้ว่าฟันไม่ทันมันตาย ก่อนที่มันจะปล่อยไฟก็เอาโล่กันก่อน ไม่เป็นไร เสี่ยงตายอยู่ที่ผมนะแต่ว่ามันก็ดีนะคือหลายครั้งแหละมันก็ส่วนใหญ่มันก็เกิดอยู่ข้างในเนี่ยทำให้ผมได้ฟาร์มเรื่อยๆจากตอนแรกที่ตายไปตอนนี้ก็เวลยี่สิบแล้ว ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยครับผม ต้องรู้ที่มันเกิดด้านไหนนั่นไงมาแล้วปั๊บเปิดด้านไหนปุ๊บก็ตบเลยแล้วผมก็เตรียมเสบียงมาพร้อมเรียบร้อยนะ ได้อีกแล้วรวยครับผมนะผมเก็บ Blaze Rod ได้เรื่อยๆ item นี้จำเป็นต่อการสร้างยาวิ่งในแมกมา เราจะมาทำเล่นแร่แปรธาตุ Fullmetal Alchemist กับผมนะ ใครที่เคยดูนี่สุดยอดมาก ผมจะเก็บสักสิบอันแล้วก็เพ่นเลยแล้วกันสิบอันน่าจะพอแหละเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่คราวหลัง ตอนนี้ก็เสี่ยงตายเพราะเนี่ยไฟผ่านหน้าเนี่ยกำแพงกั้นนี่ไม่ช่วยเลย แม่งไฟผ่านหน้ากูเสียว ตอนที่ออกไปคงเห็น Blaze เป็นพันเชื่อผมตบมันตบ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 เรียบร้อย สิบอันยังยังโอเคเก็บต่อไป เนี่ย พอจะพอจะหนีนะทุบกำแพงนี้แล้ววิ่งเลยผมนะมึงวิ่งให้ไวเลยเพราะตอนนี้ Blaze เป็นล้านอยู่รอบๆนี้อยู่ มันไปเกิดข้างนอกกัน เวลาผมอยู่ใกล้จุดเกิดมันมันจะเกิดได้ถี่มากเลยตอนนี้ข้างนอกไม่รู้มีกี่ล้านตัว <laughs> ผมก็รอเก็บแต่ตัวที่มันเกิดข้างใน เขาเรียกว่านี่คือสนามดวล หนึ่งหนึ่งกับ Blaze อย่าลุมอย่าลุม ทำที่ไว้เพื่อจะดวลหนึ่งหนึ่งโดยเฉพาะ มา อืมตบตบตายได้ปะได้แล้วโอเคกันเพ่นเลย เอานะ อืม วู้ฮู้ข้างหน้าก็มีวู้ฮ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 ู้วิ่ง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 โดนไฟไปสามทีกิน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 เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้โหโอ้เฮ้ยโอ้โหมีมีกระมีแม้แต่กระโหลกดำเหรอวะไอเวละวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งกระโหลกดำมันตามมาผมลงแล้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้ดีมันไม่ตามมา โอ้ยเสียวเว้ย อยู่ใน Nether World นี่หลังๆก็เริ่มเสียวผมนะมีกระโหลกดำมี Blaze เจอแต่พวกโหดทั้งนั้นเลยกูไปแล้ว โอ้ย โชคดีที่ผมเจอ เป็นที่เก็บสะสมผมนะแล้วมันอยู่ใกล้ทางเข้าด้วยผมเลยไม่หลงทาง โชคดีผมเจอป้อมปราการมันอยู่ใกล้ โอ้ย ดาบผมจะพังฟาร์มเพลินไปหน่อยได้ blaze rod มาสิบอันจัดว่าดีมาก จะว่าไปไม่ดิ ผมต้องไปเอานั่นด้วยหูลืมเลยชิบหายแล้วผมลืม อุปกรณ์อีกอย่างนี้ต้องใช้ก็คือผลผลไม้ที่เก็บได้แค่ในนี้เท่านั้น ผมต้องไปเก็บอันนั้นก่อนเวรกรรมเอ้ยดาบเหล็กผมก็พังแล้วเอาดาบหินมาแทนแล้วกัน ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เหลือของน้อยจังผมตายผมเนี่ย <laughs> ผมเล่นในนี้แหละตอนแรกมาหา Nether World แล้วก็หลงทางจนตาย หลงทางหาทางกลับไม่ได้ไอ้โลกเนี้ยแม่งกว้างมากท่าน ผมหลงทางจนกลับไม่ได้อดตายไปรอบนึง รอบนี้จะไม่ยอมเกิดขึ้นอีกผมเตรียมเสบียงไว้พร้อมอยู่ วิธีการขึ้นผมนะทำเหมือนลิฟต์ครับนี่ เอาบล็อกมาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปปั๊บปั๊บปั๊บพอจะลงก็เอาขุดลงไปเวลาขึ้นก็เติมหินขึ้นมา เวลาลงก็ขุดลงไป ต้องหามันอยู่ในนี้แหละมันอยู่ในป้อมปราการที่ไหนสักแห่ง ชั้นล่างๆชั้นล่างๆไม่ใช่เห็ดนี้ไม่ใช่เห็ดนี้ ดอกไม้ที่จะเกิดผมจำเป็นต้องใช้มัน ถ้าเป็นไปได้เก็บไปปลูกที่บ้านได้ด้วยก็จะดี นี่ไงดอกไม้เพียบเลย มีเยอะไหมเยี่ยม เดี๋ยวก็เก็บไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปเอาดินพวกนี้ไปปลูกที่บ้านด้วย ผมว่าผมมีดินอย่างผมน่าจะไม่เคยเก็บมานะงั้นขุดไปหน่อย เอาไปปลูกไว้ที่บ้าน ถ้าจะปลูกไอ้ดอกไม้ที่เก็บได้ที่นี่เท่านั้นนะต้องเอาดินที่นี่เท่านั้นด้วยผมนะ เอาไปปลูกที่บ้านเราโดยใช้ดินพวกนี้ก็จะปลูกได้เหมือนกัน มาแล้ว เอาตัวรอดมาได้จากการฟาร์มนรกครับผมนะตั้งชื่อว่าฟาร์มนรกเลย เป็นการตั้งฟาร์มที่ไม่ควรเลียนแบบครับ ไม่ได้ผลแน่นอนแถมยังเสี่ยงตายด้วย ไม่มีผลที่แน่นอนแถมยังเสี่ยงตายทำได้ยังไง Blaze Rod แล้วก็เอา Blaze Rod มาเผาเพื่อเอา Blaze Powder ครับผมต้องใช้หมดเปล่าวะยังดิผมต้องเอา Blaze Rod ไปทำไอ้นั้นก่อน ลืมไปต้องเอา Cobblestone มานี่ปั๊บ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 ต้องสร้างที่ทำก่อน เน่ Brewing Stand วางไหนดี Brewing Stand เราจะเล่นแร่แปรธาตุกันตรงไหน ในห้องนี้แหละขี้เกียจไปไกลมุมนี้ไหม ปั๊บเปาะ เน่ กดที่ขวามันก็จะมีนี่อ๋อนี่ไงเราต้องใช้ไฟทุกครั้งในการก่อสร้างพวกนี้ใช่ไหมโอเคงั้นผมก็ต้องเตรียมพวกแก้วน้ำด้วยไอ้ขวด เอาขวดเอาไว้เพื่อทำการผสมลองยาผมนะเชมี่ผมมีขวดอันหนึ่ง มีกระจกไหมเนี่ยผมได้ทำกระจกไว้ปะวะ เออมีอยู่เก้าเออสามเจ็ดอันโอเคมา เอามาทำขวดสามอันสวย จากนั้นก็เมื่อเราได้ stand แล้วก็เอาไปทำเป็น powder ให้หมดเอาไปทำเป็นผงไฟให้หมด จากนั้นก็เอาขวดเราไปเติมน้ำหน่อย มาต๋อมต๋อมต๋อมได้หมดแล้ว เราจะมาเล่นแร่แปรธาตุผมนะผมนี่เอ็ดเวิร์ดเอลลิกจริง มา ก่อนอื่นใส่ blaze powder ที่ตรงนี้เพื่อเป็นพลังงานจากนั้นก็เอาน้ำยัดเข้าไป แล้วก็ใส่ Nether Wart อืมผสม เพื่อจะเอาเราส่วนผสมที่ต้องเอาก็คือเราต้องเอาน้ำยา Nether Wart มาก่อน น้ำยา Nether Wart สามขวด ลงมา มันก็จะกลั่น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  ป้อง เป็นไง ได้ยัง อ๋อนี่ไงกลายเป็น Arcward Potion แล้วสวยอ๋อใช้แค่อันเดียวมันก็จะทำให้สามอันนี้กลายเป็นน้ำยาทั้งหมด เออว่ะ เนี่ยใช้แค่ชิ้นส่วนเดียวเปลี่ยนขวดสามขวดได้กลายเป็น Arcward Potion แล้วโอเคสวยสวยสวย ทีนี้ก็ไปเอาอีกอันนึงมา ซึ่งอันนี้ผมเก็บได้โดยบังเอิญตอนฟาร์มรอบที่แล้วผมนะ magma cream อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นในการทำเน่ ขวดน้ำยาตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีแดง แล้วก็เอา magma cream มาใส่ใน อาร์คเวิร์ดเปาะ เรียบร้อย พอเราทำสองอย่างนี้ปุ๊บ ผมก็จะได้น้ำยาสุดร้ายกาจน้ำยาวิ่งบนแมกมาที่กรูไฟฟันมานาน กูหมั่นไส้มานานแล้ว ทุกท่านหมั่นไส้มาใช่ไหม เวลาที่เดินเดินไปแล้วตกแมกมา จากนี้ปัญหานี้จะหมดไป ด้วยอันนี้ครับผม โจ Potion Fire Resistance ครับผมนะ สั่งซื้อวันนี้คุณจะสามารถเดินวิ่งบนลาวาแม้แต่การว่ายน้ำบนลาวาก็ทำได้ในพริบตานะซาร่า เออ เป็นเวลาสามนาที โอ้โห เรียบร้อย นี่มันต้องให้มีการเล่นแร่แปรธาตุ Blaze Powder อยู่ตรงนั้นแหละ ผมได้แล้วผมนะ น้ำยา Fire Resistance แดกปุ๊บว่ายน้ำ รอช้าอยู่ใหญ่ไปทดสอบเลยแต่เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน <laughs> เผื่อตกน้ำตายจริง พวกนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมา อันนี้เดี๋ยวมาปลูกฟาร์มสร้างไว้ จะว่ายน้ำไปมากครั้งแรกทั้งทีต้องเอาให้ epic ครับผมนะ นี่ไง แมกมานี่เยอะเหลือเกิน เราต้องเอาให้ epic เว้ย ไปว่ายตรงโน้น กระโดดลงไปเลยอะไรแบบนี้ อ่าหวัดดีไม่อย่าไปยุ่งเดี๋ยวนี่มัน เออมา นี่ กระโดดตรงนี้เลย มา อืม พร้อมไหม ชึบ น้ำยาพร้อมนะ เราจะโดดน้ำไป กระโดด ขอท่าสวยๆ ตีลังกาสามรอบเลย รอโอกาสนี้มานานแค่ไหนแล้ว ลาวาที่กว้างขวางนี้เองสามารถวิ่งได้ เอาจริงๆถ้าเกิดผมว่ายคล่องนี่ผมว่ายตามลาวาขึ้นไปเลยก็ได้เนี่ย มาแล้วกัน เอาแล้วนะ Fire Resistance แดกได้บ้า เสื้อเอานะ เดี๋ยว ไป เอาผิดผิดทางเออเดี๋ยวลงแล้ว โอ้ อ๋อ อาไฟอ๋อจมได้เหมือนกันเหรอ อ๋อ จมได้อยู่ดีถ้าเกิดผมไม่กด spacebar โอเค งั้นก็ไป อืม อ่าว่ายน้ำอืม อะไรเนี่ยทำไมลาวามันเย็นดีขนาดเนี้ยเออ เย็นโคตรๆอย่าลืมเช็คเวลาด้วย กด E มันจะเช็คเวลาได้ว่าเวลาเราหมดยัง เออเออโอเค ไปไปโอเค แต่ถึงเวลาว่ายน้ำแล้ว กด เอฟ ห้า อ่า ลาวานี่มันช่าง เออ สบายจริงๆ ว่ายน้ำบนลาวา หลายท่านก็บ่นว่าผมยังว่ายน้ำไม่เป็น แต่กูว่ายน้ำบนลาวาแล้วผมนะ โอ้โห เป็นไง เออ ไฟลุกแล้วไง กูไม่แคร์ โอ้เย็นดี ทำไมไฟมันเย็นดีขนาดนี้ ไม่เข้าใจ เออ หันหน้าไปดูหน่อยเร็ว นี่ ลอยบนลาวาเฉยๆเลย เฮ้ย อย่าลืมเช็คเวลากำจัด โอเค เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่า ไม่เป็นไร ว่ายต่อ เออ คนไฟบิน <laughs> ติดไฟแล้วกูไม่กลัวไม่แคร์เพราะคุณแม่ขอร้องเออมาผมจำได้ไฟแมกมาจะติดกว่าผมจะตายเลย ดังนั้นถ้าเกิดไฟหมดฤทธิ์ถ้าไม่ใช่ยาหมดฤทธิ์นี่กูไม่ตายอยู่ดีเนี่ย ชิบหายแล้ว รอแป๊บหนึ่ง อ้าว อ้าวแมกมาก็ดับได้นี่อ้าวแล้วก็ไม่บอก เออเนี่ยแมกมาดับได้อยู่ผมก็นึกว่าจะไม่มีไม่มีทางดับ โชคดีมันดับได้เว้ย โอเคงั้นก็ ต้องกลับที่เดิมก็ต้องกินอีกรอบใช่ไหม รอบนี้ดอกสวยๆนะเว้ย ซูดอ่า เอาแล้วนะ เหินฟ้าตุ่มสวยงาม อืมเชื่อ ไม่เป็นไรผมได้มาสามขวดใช้คุ้มเอาจริงไม่คุ้มหรอกมาใช้อย่างเงี้ย เออว่ะถ้าเกิดผมใช้อันนี้ผมก็ไปบวกกับ Blaze โดยไม่ต้องมาทำแบบว่าเก็บเวลฟาร์มนั้นเลยก็ได้นะ ตอนนี้ผมไม่กลัวไฟต่อไปแล้ว monster ที่ปล่อยไฟหรืออะไรมาผมก็ไม่กลัวผมก็บวกได้หมดอะตอนนี้ เชียดแค่วกูไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ไม่ถึงสักที ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว และนั่นคือการว่ายน้ำบนลาวาเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะว่ายน้ำไม่คล่องไปว่ายน้ำในลาวาแล้วโคตรสุดยอดเลยโอเคเอาละนะ เดี๋ยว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 ได้ตายเดี๋ยวตายวูโดนน้ำ